กราบสวัสดีพี่น้องชาว rov ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโตโร่อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็สุ่มแรงมาเจอ ติ๋วเซียนครับผมระดับประเทศนะครับ ก็มาดูกันเลยว่านางจะโหดขนาดไหนนะครับผม โอ้ skin สวยด้วย
Bull only talks with his hooves.
ขอแชร์สักทีนะ แชร์โอ้ skin สวยดีครับ
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
ก็หวังว่าติดโตโร่จะติดระดับตำบลนะเขามั่งนะครับผม <laughs> จังหวะนี้ก็กันไว้ก่อนนะครับผม
Step back, everyone. The bull has arrived.
โอ้ยเบอร์เริ่มนี่ก็เอาเรื่องนะครับเบอร์เริ่มน่ารำคาญนะครับ <coughs> โอ้โหทุบก็แรงกว่าเราอยู่ครับผมแรงกว่าโตโร่อยู่กระเด็นยังสูงครับผมเดี๋ยวนี้โตโร่ควิดไม่ค่อยกระเด็นขึ้นสูงเหมือนแต่ก่อนครับ
The bull only talks with his hooves.
เมื่อก่อนควิดมันเลยครับเดี๋ยวนี้แทบจะกระเด้งหน่อยเดียวครับผมโอ้โดนเทวยับอ้าวสวยขอบคุณครับ ก็จำเป็นต้องใช้นะครับผม ก็ขอบคุณติวเซียนที่แชร์ให้นะครับ
The Monkey King's my bro.
จะว่าลาดเพื่อนก็
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
ถ้าไม่ตายก็หลุดนะเมื่อกี้
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
กาลีนี่ก็โหยิงยับเลยครับผม สวย สวยตัดไปครับผม กลับบ้านนะครับ
The bull only talks with his hooves.
สนุกดีครับเกมนี้ ต้องขออภัยด้วยครับผม
The Monkey King's my bro.
เซียนมาแล้วเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มมาทำไมเบอร์เริ่มไปทางโน้น
Step back, everyone.
เบอร์เริ่ม
The bull has arrived.
เริ่มนี่เอาเรื่องครับ เอวยิงเจ็บเหมือนกัน ถอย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 โอ้โห ยังดีที่กันไม่ให้เพื่อนได้ครับ เราตายคนเดียวก็ยังดีกว่าตายสองครับ
Idrasi Shunimen Hoshumeden Viroshunu.
เกมนี้ก็ เล่นยากเอาเรื่องเหมือนกันครับ
Out of my way, annihilation!
ไปหนีซะหนีไปซะ ไปแก้วมาแก้ว
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
เดี๋ยวเอาเรื่องมัน โอ้โดนกาลีแก้ว ยิงเป็นชุดเลยนะไอ้หนู สวย สวยจังหวะนี้ โอ้ยเจ็บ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  กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ก็
The bull only talks with his hooves.
ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็เล่นได้ครับก็ช่วยแบกผมด้วยครับ เล่นไม่ค่อยเก่งครับแต่ชอบเล่นแท้งครับผมโตโร่ได้ปลาหมึกได้แล้วก็แก๊ก
The Monkey King's my bro.
แก๊กพอได้ครับผม ดึงไม่แม่นแต่อาศัยแบบโดดเอา <laughs> ส่วนมากผมก็ไปคนเดียวครับ ดีว่าแฟนกับ น้องไม่ว่างนะครับผมเรียนด้วยแล้วก็ ช่วงนี้แฟนทำขนมขายด้วยก็เลย solo rank คนเดียวครับ ใครที่อยากเล่นก็กดติดตามแล้วก็เพิ่มเพื่อนมาได้ครับผม ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับพิมพ์มาเลยครับผม ยินดีรับทุกคนนะครับผม ก็ช่วยแบกผมด้วยรอดครับผมโอ้ บอลเริ่มว่าไงบอลเริ่ม บอลเริ่มว่าไง บอลเริ่มเอาเรื่องนะครับ ป้อมสวย
The bull only talks with his hooves.
หยางไปไหน เลยตัวเองเล่นตัวเองอะดูบ้าง อ้าว <laughs> เถียงกันแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรครับบ่นนิดหน่อยครับ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
ให้ไปดูเลนเลนตัวเองครับ ก็
The Monkey King's my bro.
ยากพอสมควรครับ ตามช่วยเพื่อนเปิดอันติไปจังหวะนี้โธ่ เล่นยากมากครับจังหวะนี้โอ้โหเจ็บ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  กาลียิงเจ็บเหมือนกันครับ เกือบตายครับผม เคลียร์คีบเลนมังกร เคลียร์คีบก่อนแล้วกันค่อยกลับ
The bull only talks with his hooves.
เดินเช็คกันนะครับผม จังหวะนี้ เออตีใส่ โอ้โห ไม่ได้ครับ เพนได้ไปนะครับผม ถอยถอยเพื่อน ถอยถอยถอย โอ้โห กาลีนี่ยิงเจ็บ เอาเรื่องครับ
Who do I have to smash for a pair of sweet kicks?
เอโซ เอโซ โอ้โห ยิงเป็นชุดเลยเหรอเพื่อน ยิงเป็นชุดเลยเหรอ เช็คพุ่มให้เพื่อนครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เทล โอ้โห ไม่ทันนะครับผม เราพุ่งไปเมื่อกี้อาจจะตายได้ครับ โอ้หลายตัวนะครับ ไล่ครับ ไล่ ไล่บาดัม ไล่บาเริ่มไป ไล่บาเริ่มไป พูดผิดนะครับ ไม่ใช่บาดัม ผมชอบเรียกบาเริ่มครับ บาเริ่ม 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 ว่าไงบาเริ่ม อย่ามาทางนี้ บาเริ่ม
The bull only talks with his hooves. Charge!
ดูในป่าให้เพื่อนกันครับ
The Monkey King's my bro.
ถอยเพื่อนระวัง เป็นอย่างเหมือนกันครับ กว่าจะเอาลง
Smash for a pair of sweet kicks.
ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อนเพื่อน
The bull has arrived.
มันเริ่มมาแล้ว โอ้โห กาลี คีบหมดเลยครับ ชุดเดียว แรงจริงครับผม แรงจริง เครื่องเติมเบนซินเหรอเพื่อน แรงจริง ออกมาได้ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห หมดตี้แล้วครับผม แย่แล้ว แย่แล้ว ถอยเพื่อน เกือบหมดตี้ครับผม โอ้แพ้แล้วมั้งเนี่ย อืม เช็คคลิปให้เพื่อน เกิดแล้ว
Idrasi Shunimen Hoshumaiden Viroshunu.
สวยยังทัน ไอ้ดาร์กหรือเปล่าเนาะ สวยได้อยู่ อืม ดีที่เราเข้าไปช่วยด้วยครับ เลยได้มา เอ้ยเจ้าเทล โอ้ย อือหือ เออตีไปชุดนึง เออตีไปชุดนึง ถอยเพื่อน อ้าว ได้ได้ได้ จบจบ สวย อืม เบอร์เริ่ม เบอร์เริ่ม สวยจริงๆครับผม เป็นใครเนี่ย เอ็ม วี พี ไปนะครับ ได้แก่ ตื้อ